เอาล่ะทุกคนวันนี้เรามีข่าวดีมาบอกทุกคนนะครับ ซึ่งข่าวดีนี้เนี่ยเป็นข่าวดีเกี่ยวกับช่อง YouTube ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ช่องของเราครบหนึ่งร้อย subscribe แล้วทุกคนตบมือรัวๆตบมือรัวๆเย้ ซึ่งก็ทุกคนก็ได้รู้ข่าวดีกันแล้วเนาะว่าวันนี้เนี่ยช่องของเราครบหนึ่งร้อย subscribe นะครับ คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อเช้านี้นะครับ เพราะว่าเมื่อตอนเช้าเนี่ยพอเราตื่นมาใช่ไหมแล้วก็อาบน้ำกินข้าวเช้าตามปกตินะครับ แต่ว่าคือพอเราเริ่มมาเล่นโทรศัพท์เนี่ย เราก็เห็นมันแจ้งเตือนนะครับ ก็คือเราเห็น YouTube มันแจ้งเตือนว่าขอแสดงความยินดีด้วยช่องของคุณครบหนึ่งร้อย subscribe แล้วนะครับ คือแบบตอนนั้นคือแบบตกใจมากๆเลยนะคะ เป็นวินาทีที่ตกใจมากๆนะครับว่าเฮ้ยครบหนึ่งร้อย sub แล้วก็ตอนนั้นก็คือแบบดีใจมากๆทุกคน ทุกคนต้องตบมือนะ โอเค ก็เป้าหมายต่อไปของเราคือ สองร้อย subscribe นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ดีใจสุดๆเลยนะครับ ที่แบบมันถึงหนึ่งร้อย sub แล้วคือเราตั้งใจทำ YouTube นะครับ จนตอนนี้มันครบหนึ่งร้อย subscribe แล้วนะครับ ซึ่งขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ที่แบบมาสนับสนุนเราแล้วก็มาติดตามเราจนตอนนี้ครบหนึ่งร้อย sub นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่แบบช่วยติดตามเรามาตั้งแต่ตอนช่องของเรายังไม่มี subscribe จนตอนนี้มีถึงหนึ่งร้อย sub แล้วทุกคนคือแบบโอ้โหดีใจจนไม่รู้จะดีใจยังไงแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาฉลองเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คืออันนี้จะเป็นกระปุกใส่สกุชชี่ของเรานะครับ ก็คือสกุชชี่เรามีเยอะมากเลยทุกคน เดี๋ยวจะเปิดกระปุกให้ดู คือสกุชชี่มันก็จะอัดแน่นอยู่ในนี้เยอะมากเลยทุกคน ก็คือเราเราจะมาฉลองกันนะครับ โดยการเอาสกุชชี่ทุกชิ้นที่อยู่ในกระปุกอันเนี้ยเอาไปโยนทุกคน โยนแบบเหมือนเฉลิมฉลองอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะฉลองเดี๋ยวเรามารีวิวสกุชชี่ที่เรามีทั้งหมดดีกว่านะครับ อันนี้จะเป็นเฟรนช์ฟรายทุกคนเคยรีวิวไปแล้วนะครับ นี่ นี่เลยนะ แล้วก็รีวิวแบบคร่าวๆนะครับ อันนี้จะเป็นป๊อปคอร์นนั่นเองนะครับ นี่ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นสกุชชี่ที่เราเพิ่งรีวิวไปนะครับ ก็คือซาลาเปานั่นเองซื้อจากร้านไดโซะนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นขนมปังแผ่นนะครับ นี่ ก็ซื้อจากไดโซะเหมือนกันทุกคน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น bun หน้ายิ้มนะครับ นี่ อันนี้ก็รีวิวไปแล้วเหมือนกันทุกคน ส่วนอีกอันนึงที่เคยรีวิวไปแล้วเหมือนกันก็จะเป็น mini panda bun นะครับ นี่คือรีวิวตั้งแต่คลิปแรกเลยนะครับ คลิปแรกที่รีวิวสกุชชี่เลยทุกคน แล้วก็อันนี้จะเป็นสกุชชี่แพนด้า bun นะครับ นี่นี่เลยอันนี้ก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ bun หน้าชมพูนะครับ มันก็จะอยู่ในไข่กาชาปองอันนี้นั่นเองนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวสกุชชี่นะครับ นี่เป็น bun หน้าชมพูนะครับ คือสกุชชี่ทุกชิ้นที่เราเอามารีวิวในวันนี้คือเคยรีวิวไปหมดแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ดูก็สามารถเข้าไปดูกันได้เลยนะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาไข่กาชาปองเก็บไปก่อนนะครับ เพราะว่าวันนี้เราจะเอาสกุชชี่มาโยนเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองนั่นเองทุกคน โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราไปฉลองกันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นสกุชชี่ทั้งหมดของเรานะครับ เดี๋ยวจะโยนเลยนะ หนึ่ง สองสาม วู้ สุดยอดไปเลยทุกคน ก็อันนี้ก็เป็นการฉลอง หนึ่งร้อย Subscribe ของเราในวันนี้นะครับ อาจจะไม่ได้ฉลองอะไรมากมายนะ เพราะว่าเราก็มีของมาฉลองแค่นี้นะครับ ก็คือสกุชชี่นั่นเองทุกคน ก็อยากให้ทุกคนติดตามกันต่อไปนะครับ จนถึง หนึ่งแสน Subscribe จนถึง หนึ่งล้าน Subscribe ไปเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย